มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือรุ่นพิเศษมานำเสนอนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเป็นรุ่น ที่มีไม่กี่รุ่นที่ ใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ใส่เป็นแบตเตอรี่ ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อมาสำรองไฟให้เครื่องได้ประมาณสองชั่วโมง อันนี้ตอนนี้นี่เครื่องจะใช้ ไฟบ้านอยู่นะครับ ก็ถ้าเราถอด ถอด สายออกนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ก็ได้ประมาณสองชั่วโมง ก็ ก็นานนะครับ ประมาณสองชั่วโมงเนี่ยก็คือ ดีกว่า ถ้าซื้อแยกจากเครื่องก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับเครื่องเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าตอนนี้เราซื้อเครื่องเราแถมแบตเตอรี่ให้ฟรีนะครับ ก็ ให้ไปฟรีๆเลย ก็อยู่ได้ ด้วยด้วยแบตเตอรี่นะครับ อย่างตอนนี้ในเครื่องก็ไม่ได้เสียบไฟบ้าน เหมาะสำหรับการเอาไปใช้งานตามไซต์งานที่ไม่มีปลั๊กไฟ นะครับ อย่างงานออกบูธ ออกสินค้า เนี่ยเราก็สามารถถือแบบนี้ไปให้คนลงเวลาได้เลย นะครับ ก็ ตอนอาจจะรอบเช้า เราก็ถือเครื่องไป แล้วก็ หลังจากเสร็จเราก็เอากลับมาชาร์จ แล้วก็ตอนรอบเย็นเราก็ถือแบบนี้ ก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลยนะครับ ก็สามารถลงเวลาได้
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าลงเวลาผ่านเนี่ยก็จะเป็นมีไฟด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียว นะครับ อ่า ตอนนี้ผมเก็บนิ้วชี้ไว้นะครับ ก็คือ เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผ่านก็จะเป็นสีเขียว นิ้วโป้งนี่ผมไม่ไม่มีนะครับ ก็ ถ้า สแกน ก็จะไม่ผ่าน
กรุณาลองใหม่ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับ เครื่องรุ่นนี้หน้าจอขนาดสามนิ้วนะครับ ก็สามารถ สแกนนิ้วได้นะครับ ทาบบัตรได้นะครับ บัตรเนี่ยเอ่อ คือเครื่องที่ประโยชน์จากการใช้บัตรนะครับ ก็คืออย่างการเข้าเมนู เนี่ยตอนนี้เครื่องล็อกเมนูอยู่นะครับ จะไม่มีใครมามากดเล่นได้ การที่กดเข้าเมนูได้นะครับ ต้องใช้คนที่ เป็นแอดมินมีความรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าการเข้าถึงเมนูเนี่ยสามารถเก็บนิ้วเพิ่มนิ้วลบนิ้วตั้งค่าทุกอย่างในเครื่องได้นะครับ อย่างสมมติกดเมนู ผมเก็บนิ้วไว้อยู่นะครับ ก็ สามารถเข้าเมนูมาได้ พอเข้าเมนูมาได้เมนูพวกนี้นี่คือบริหารจัดการได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้เรากดออกนะครับ แล้วก็ แอดมินคือเครื่องรุ่นนี้เนี่ยสแกนนิ้วได้กดรหัสได้นะครับ แล้วก็ทาบบัตรได้บัตร เราแนะนำใช้ในการเข้าเมนูเครื่องนะครับ ก็คือ บัตรเนี่ยก็จะมีแบบ key tag เป็นแบบพวงกุญแจใช้ห้อยกับกุญแจบ้าน นะครับ แล้วก็มีบัตรแบบแบบเหมือนบัตรประชาชน อย่างถ้าเกิด แอดมินคนที่เป็นลายนิ้วมือไม่อยู่นะครับ แล้วเราอยากจะจะเข้าเมนูอย่างเราเป็นผู้ช่วยหรือ แอดมินลาออกไปแล้ว เรา
ขอบคุณค่ะ
สามารถเข้าเข้า คือถ้าถ้ากด
ขอบคุณ
ไม่ได้กดเมนูนะครับ หมายความว่าเราจะลงเวลาเข้างาน ซึ่งแอดมินก็ ใช้ลงเวลาเข้างานได้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเข้าเมนูก็ กดเมนูนะครับ แล้วก็ตอนนี้แอดมินที่มีนิ้วเขาไม่อยู่นะครับ เราใช้เข้าด้วย Key Tag นะครับ อ่ะอันนี้เรากดออกไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเข้าเมนูนะครับ แล้วอันนี้บัตรใบนี้ก็เป็นแอดมินเหมือนกันนะครับ ถ้าบัตรก็จะเข้าเมนูได้นะครับ เข้าเมนูได้แล้วก็ เอ่อเข้าเข้า การตั้งค่าได้ทุกตัวนะครับ เครื่องรุ่นนี้ รองรับการสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็ ทับบัตรแล้วก็กดรหัส อันนี้มาดูเมนูเครื่องมาดูสเปคของเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่น ไอ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เอ ก็รองรับลายนิ้วมือที่ สามพัน ลายนิ้วมือ คือถ้าใครมีพนักงานน้อยกว่านี้ อย่างร้อยสองร้อยคือไม่เกินสามร้อย คือใช้ได้หมดนะครับ ก็ ต่อให้มีเยอะ สองสาม พันคนก็คือมันรับได้ มีน้อยกว่านี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน อย่างพนักงานมี ยี่สิบ สามสิบ ร้อย สองร้อย เนี่ย คือมันไม่เกินมันใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ รองรับนิ้ว สามพัน นิ้วใช่ไหมครับ แล้วก็รายการบันทึกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนครั้ง แล้วก็ รายการบันทึกเนี่ยจะเก็บอยู่ในเครื่องนะครับ พอเต็มเราก็ดึงเวลาของพนักงานเนี่ย เข้าคอมพิวเตอร์ อันนี้คือ หนึ่งพัน นี้หมายความว่าเรา backup อยู่ที่เครื่องนะครับ เครื่องจะเก็บไว้ให้ เอ่อ เป็นปีๆ ถึงแม้ว่า อ่า เครื่อง เครื่องคอมพิวเตอร์เรา จะ เสีย คอมพิวเตอร์ของเราพัง หรือว่าลง Windows ใหม่ ข้อมูลการบันทึกเวลาที่เราดึงไปเนี่ยหายไปหมดละ หายไปกับคอมพิวเตอร์ที่ มันเสีย คอมพิวเตอร์ที่มันช็อตมันพัง หรือเราลง Windows ใหม่ เราสามารถซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ แล้วมาลงโปรแกรมนะครับ แล้วก็ มาดึงเวลาจากในเครื่องที่มัน backup ไว้ให้เนี่ยถึง หนึ่งแสนครั้งย้อนหลังได้ อ๋อเป็นปีๆนะครับ ก็คือต่อให้คอมพิวเตอร์เราเสีย เราก็ ลงซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ลงซอฟต์แวร์ใหม่ แล้วก็มาดึงเวลาย้อนหลัง ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้ก็จะ backup ให้ หนึ่งแสนครั้ง นะครับ เข้าแอดมินด้วย บัตรนะครับ รายการบันทึก จะเก็บไว้ให้ หนึ่งแสนครั้งนะครับ คอมพิวเตอร์เราเสียเราสามารถ มาซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ แล้วก็มาดึงจากเครื่องได้นะครับ เครื่องนี้เก็บไว้ให้ เป็นปีๆแหละนะครับ ก็ เป็นเครื่องรุ่น ไอ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับ หน้าจอขนาด สาม นิ้ว รองรับนิ้ว สามพัน นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับบัตร บัตรเนี่ยแนะนำใช้ในการเข้าเมนูนะครับ เพราะว่าเมนูเนี่ยอย่าง อย่างสมมติ เอ่อ เข้า เข้าเมนูด้วยแอดมินนะ ถ้าเป็นนิ้ว แล้วตอนนี้นิ้ว คนที่เป็นแอดมินไม่อยู่ อาจจะติดธุระหรือ ลาออกไปแล้ว เราต้องการเข้าเมนูนะครับ เราสามารถเข้าด้วยบัตรได้นะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยควรจะล็อก ล็อกเมนูเครื่องนะครับ ไม่งั้นพนักงานก็ สามารถทั่วไปสามารถ มากดแล้วเข้าเมนูเก็บนิ้วลบนิ้ว อ่ะ อยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับ ก็ เข้ามาแก้ค่าอะไรต่างๆ ลบลายนิ้วมือ ลบรายการบันทึกหมดเลย นะครับ ตอนนี้ก็ เห็นไหมฮะ ยังอยู่ได้นะครับ คือตอนนี้เราไม่ได้เสียบไฟบ้านอะไรเลย ก็ เครื่องก็ยังทำงานปกตินะครับ หน้าจอสีเป็นแบบไอคอนใช้งานง่ายนะครับ รองรับนิ้ว รองรับบัตร สามารถดึงข้อมูลด้วย อ่า ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ยู เอส บี อ่าเชื่อมต่อ แลน ก็ได้นะครับ มีช่องช่องพอร์ต แลน ให้ ก็ใช้ดึงข้อมูลได้ทั้งทั้งสองอย่างก็คือ ยู เอส บี Flash Drive แล้วก็ แลน นะครับ อันนี้คือช่อง แลน หรือเนี่ยนะครับ ยู เอส บี Flash Drive ก็ได้ทั้งคู่เลย คือเครื่องมีให้ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าเราไม่เดินสายแลนเราก็ดึงด้วย ยู เอส บี Flash Drive เครื่องรุ่นนี้นะครับก็ อ๋อมี Sleep Mode ด้วย ก็ตอนนี้ตั้งไว้ที่ ห้า นาที ถ้า ห้า นาทีเครื่องเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ก็ แค่เขาเรียกว่า sleep หรือว่าเครื่องเครื่องมีการพักผ่อนแบบหลับ ก็หน้าจอตรงนี้จะดับนะครับ ก็จะใช้ไฟน้อยลงไปอีก เครื่องรุ่นนี้ไม่ต้องมากดปุ่มอะไรนะครับ ก็หลังจากการที่เครื่อง sleep sleep ตรงนี้หน้าจอก็จะดับ แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อเรามาสแกนก็สแกนได้เลยนะ แต่ว่าหน้าจอนี้จะดับนะครับ อ่า คือตอนนี้ตั้งไว้ที่ ห้า นาที เราก็ถ้าเครื่อง sleep อยู่ เราก็แค่มาสแกนนิ้ว นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าหน้าจอนี้ก็จะติดขึ้นมา ตอนที่ อ่า เครื่องมี sleep ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ